สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามายกยอยกสะดุ้งโยนแม่น้ำซีนะครับ ปลาถูก อุ๊ยปลาถูกพี่น้องมื้อนี้
มันเข้าหาลังบาท
อืม เข้าหาลังบาทว่าซั้นหมายก็เป็นอั่นแม่น้ำชีครับ
หาเรือหาเรือ
แม่น้ำชีนั่นทางอั่นอำเภอธวัชครับ อำเภอธวัชบุรี
ก็เขาดูเด้เขาหาลังบาท
เดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นกันเนาะว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาบ่เนาะครับเออพี่น้องนี่
มันจะตัวใหญ่ๆ
ผลงานปลาขึ้นว่าพี่น้อง
มื้อแลงเขาสิบ่ได้นอนดอก แต่ว่ามันเข้าหาลังบาท
มันหั้งบ่ได้เข้าสู่บาทว่าซั้น เราก็เบิ่งกันไปนี่ล่ะ
แบบบ่เข้าก็บ่เข้าแต่ว่าบาดเข้านี่ตกใจเลยปุ๊บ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 แต่มันคือบ่ไข่วะ
บ่แม่นมันขึ้นหลายมื้อแล้วบ่ <laughs> เออ
มันไข่แล้วแล้วบ่
เราบ่ได้มาเนาะ
โพดกินแม่ไข่
บ่ได้มาพี่น้อง พากันไปไต่อึ่งอยู่ โอ้
โอ้ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว
สอย
ได้อยู่สอง สอง
ตัวได้รอดก็ปล่อยไป มันแคบอยู่แต่ว่ามันเป็นโน่นมั้งบ่สั่นสอยสิเข้าอุ้ยสอยไข่เอาคือไข่แม่เดียวคันซอยเขานี่แสดงว่าแก่อืมมันอยู่โน่นมั้งอยู่เทิงๆผลคือสิปลาตะเพียนหลายเนาะ
อืม
มันบ่ได้ไปมันเลิกเด็กเขาแล้วเขาแล้ว
ไส อา โอ้ ปลาสร้อยใหญ่
ปะกุม
อิหยังเกาะ ปลากุ่ม
กุมกับตะเพียนต่อห้างมันมามาเป็นฝูงสิล่ะกลุ่มสองตะเพียนหนึ่งแต่ว่าบ่ไข่แต่ว่าใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เออ พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ไข่
อือ ติดอยู่หู
อุ้ย
หึ
โอ้ย
แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ
โอ้ยนั่นไปแล้ว
อุ้ย ออกแล้ว โอ
โอ้ยปลาอีห้ยังวะ สะดุ้งตีงบักแฮงหนึ่งแหม
ก็บ่ฟ้าวยอขึ้นเดะ
ก็จักแล้วผู้หนึ่งก็นึกว่ามันปลาหยัง ปลาหยังล่ะคือปลากุ้งบ่
ก็สิตั่ว
มันปลาสร้อยบ่ ซาวนำก็บ่ทัน ปลาสร้อย
อืม
อุ้ย
<laughs> ว่าแม่นบ่มีปลา
กุ้ง
พู้น บอกให้เอาถุงยาวมาก็บ่เอา
ต้องปิดเป็นอะไรกันนะ
หึ
อืม
หึ
อีก
กากา
โอ้มันอยู่เลิกๆอีหลีตัวละเนาะ ไข่พร้อมปากกา โอ้ยตัวนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่เลย ลงไปเอามาซะเป็นหยัง อุ้ยปากกาเมียใคร เห็นบ่
อืม
เลิกๆอีหลี อยู่เลิกๆเลย ได้สุบาทเลย อยู่หม้องท้ายเรือน่ะก็สิแม่น
หึหึ
เด้
เลนไฟ
อยู่เลิกๆพู้นน่ะเล่นไฟก็ได้
เลนไฟถ้าค่ำกว่านี้แฮ่งถูกเดะพี่น้อง
เล่นไฟคันอยู่นำเทิงพู้นมันสิได้
อืม มันสิถูกยามค่ำค่ำ เลาะสิค่ำ
พู้นเทิงๆพู้นแฮ่งได้หลายมีแต่แม่ใหญ่ๆ
หึ หึ
ซอย
ได้เก็บอยู่พี่น้องเรื่อยเรื่อย แต่มันก็บ่ได้โพงพางกะด้อเนาะ เขาเป็นฝูงซะไคแหน่
แรกๆเข้าอยู่ มันตื่นเสือเลย
<laughs> ก็ได้เรื่อยเรื่อยอยู่ครับ มันหั้งบ่นั่น บ่โพงพางหลายเนาะ ได้บาดละตัวสองตัว พอได้เก็บอยู่ครับ พอได้เก็บ โอ้โฮโฮโฮ แม่นหยัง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  แม่นหยังน้อบัดนี้ ยึกมาหนึ่ง
ตะเพียน
ตะเพียนกับ
แกงเนาะ
แป้งน้อย
เอ้า
โอ้
น้อยหลายก็ได้
หลุดซ้ำ
สิบ่สองโลกว่า
เอายกให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มันหลายอยู่เดะ
อืม
พู้น
พอได้อยู่เดะ แรกแรกมันได้อยู่ครับ ก่อนผมสิมาได้ ได้เป็นหมู่อยู่
หลาย เขาเป็นฝูงเป็นฝูงได้หลาย
อืมแต่พอสิถ่ายมันละเป็นมะลอกปอกแป๊ก เอาเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ให้เบิ่งใหม่ดอกครับ คิดว่าปลาน้ำแดงพู้นล่ะ จั่งสิได้พ้อกันใหม่ เดี๋ยวหาหม้องไปก่อนพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้พอส่ำนี้ล่ะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อยากง่ายก็น่า